พระยูไลไภษัชยคุรุ พุทธเจ้า เนื้อเงินยวงองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ประดิษฐานอยู่ที่ วัดธรรมปัญญารามบางม่วง ซึ่งเป็นวัดที่สวยอีกวัดหนึ่งของจังหวัดนครปฐม นอกจากพระแม่กวนอิมปางเสวยสุของค์ใหญ่ที่สุดในโลกแล้ว ที่นี่ยังประดิษฐานพระยูไลไภษัชยคุรุพุทธเจ้าเนื้อเงินยวงองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยอีกด้วย เรียกได้ว่าแค่ความงดงามอลังการก็คุ้มค่าต่อการมาเที่ยวชม และที่นี่ยังมีจุดไหว้พระขอพรเสริมดวงอีกด้วย ประวัติวัดธรรมปัญญารามบางม่วง ความเป็นมาของพระแม่กวนอิมปางเสวยสุข และพระยูไลไภษัชยคุรุพระพุทธเจ้า วัดธรรมปัญญารามบางม่วง เฮงเสงยี่ ตำบลบางช้าง อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม ถือเป็นมหายานวัดแรกและวัดเดียวในจังหวัดนครปฐม แต่เดิมมานั้นเป็นโรงเจเก่าแก่ริมแม่น้ำท่าจีน อายุกว่า 150 ปี ชื่อว่าโรงเจเฮงเสงตัวหรือที่ชาวบ้านในพื้นที่เรียกกันว่าโรงเจบางม่วง ก่อนที่เจ้าของโรงเจจะถวายที่ดินให้กับพระเดชพระคุณพระมหาคณานำธรรมปัญญาธิวัฒน์ เจ้าคณะใหญ่อนามนิกายแห่งประเทศไทย และได้รับอนุมัติให้เป็นวัดอย่างถูกต้อง ในวันที่ 30 ธันวาคม พุทธศักราช 2558 และมีการขยายพื้นที่ตลอดจนก่อสร้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่มเติม ในเวลาต่อมาจวบจนถึงปัจจุบัน เมื่อมาถึงที่วัดธรรมปัญญารามสิ่งศักดิ์สิทธิ์จุดแรกที่ต้องมากราบขอพรก็คือ พระยูไลไภษัชหรือพระยูไลไภษัชยคุรุพระพุทธเจ้า ซึ่งองค์สรพานะอนัมพจน์ เจ้าอาวาสวัดธรรมปัญญาราม ได้มีปณิธานหล่อองค์พระยูไลไภษัชยคุรุพระพุทธเจ้าเนื้อเงินใหญ่ที่สุดในประเทศไทยขึ้น เพื่อเป็นขวัญกำลังใจและเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจสำหรับผู้คนที่มีทุกข์และเจ็บป่วย นั่นเป็นเพราะมีคติความเชื่อกันว่าพระยูไลไภษัชยคุรุพระพุทธเจ้า ท่านเป็นพระพุทธเจ้าที่สามารถรักษาโรคทางกายและโรคทางกรรมของสัตว์โลกได้นั่นเอง จุดนี้จึงเป็นจุดแรกที่ควรมากราบไหว้ขอพรให้พ้นทุกข์พ้นโศกไร้โรคภัย จากนั้นก็มาถึงจุดที่สองนั่นก็คือพระแม่กวนอิมปางเสวยสุข ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยมีความยาวถึง 21 เมตร จะอยู่บนลานกว้างด้านบนเมื่อแสงจากพระอาทิตย์ตกกระทบแล้ว จะดูเป็นประกายทองงดงามอร่ามตา ท่ามกลางสีเขียวของพันไม้ และบรรยากาศอันเงียบสงบ ถือเป็นทัศนียภาพที่งดงามจนชวนตะลึงและสงบชวนให้จิตเป็นกุศลไปพร้อมกัน เมื่อพบพระแม่กวนอิมแล้วก็ขอพรได้ตามใจปรารถนา